สบายดีจ้า มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้ว อยากซดน้ำร้อนร้อนกินแกงปลามื้อนี้ เราก็มาทำความสะอาดปลา ดึงไส้ดึงพุงออกมา แล้วก็ดึงครีบออกมา เพื่อบ่ให้มันคาว และหลังจากนั้นเราก็มาล้างทำความสะอาดอีกเทื่อหนึ่ง ล้างเลือดปลาออก ไปได้ปลามาแต่ตลาด มื้อนี้รู้สึกอยาก บ่รู้เป็นหยังอยากซดน้ำร้อนร้อน คือสิมีแรงคัก ปลาอันนี้แม่นปลา Pompano fish แต่ว่ามันก็สิมีเกล็ดหน่อยหนึ่ง เราก็เซาะๆออก หลังจากทำความสะอาดแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปาดออกเป็นสี่ตอนเนาะ หรือว่าอยากได้ห้าตอนก็ได้แล้วแต่มัก แต่ข้อยมักเฮ็ดสี่ตอน มักให้มันใหญ่หน่อยหนึ่ง เพื่อว่าเวลาเราเอาไปแกงปลามันสุกไว เราบ่อยากให้ปลามันเปื่อยหรือว่าเละออก ข้อยก็เลยเฮ็ดตอนใหญ่ หลังจากได้สี่ตอนแล้ว ข้อยก็ต้องได้เอาไปลวก เพื่อลวกเอาน้ำคาวของปลาออก แต่ว่าเราบ่ต้องต้มให้มันสุก เราลวกพอให้น้ำเลือดมันออกเบิด และหลังจากนั้นเราก็มาแกงกันเลย ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่หัวสิงไค ใส่หัวข่าลงไป หลังจากนั้นข้อยใส่น้ำสต๊อกไก่ ประมาณครึ่งตุกนี่แหละ มันเหลือบ่หลาย เพราะใส่ผงมะขามลงไป เพราะว่าข้อยมักเฮ็ดให้มันส้ม เพราะว่ามื้อนี้เราสิแกงให้มันออกรสชาติส้มหวาน หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดตามแต่ว่าผู้ใดมักแบบใดก็ใส่โลด ข้อยหาได้แต่เท่านี้ หลังจากนั้นเราใส่หมากเผ็ดลงไป หมากพริกแห้ง เพื่อให้มันหอม ไผมักเผ็ดบ่เผ็ดก็เติมเอาได้เด้อ ใส่ผักที่เรามักลงไป ข้อยบ่รู้ว่ามันฮ้องว่าหยังผักอันนี้ แต่ว่าแซ่บ มันอ่อนอ่อน เห็นมันเป็นตาแซ่บดีก็เลยซื้อมาใส่ หลังจากผักยุบแล้วเราก็ใส่หมากบวบลงไป อื้อ น้ำลายไหล หลังจากนั้นเราก็ใส่หมากเล่นน้อยลงไป ไผอยากใส่หมากเล่นใหญ่ก็ได้เด้อ แต่ว่าข้อยน่ะมีหมากเล่นน้อย หลังจากน้ำฟดแล้วเราก็มาใส่ปลาลงไปเลย เพราะว่าเราใส่ปลาสุดท้ายเพราะปลามันสุกไว แต่ว่าบ่ต้องคนเด้อมันสิคาว แล้วก็เอาฝาปิดไว้เปิดไฟอ่อน หลังจากทุกอย่างสุกแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลย อื้อ เป็นตาแซ่บขนาด ถือว่าเมนูนี้นี่ healthy หลังจากนั้นเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามที่เห็นเลย แล้วก็ใส่แป้งนัว ใส่น้ำตาล ประมาณหนึ่งบ่วงตักกิน และหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักขะแยงลงไป หือ หอมหอม น้ำลายไหล ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ สไตล์ง่ายง่าย สไตล์บ้านบ้าน ข้อยมักกินแบบนี้แหละ แซ่บ หอมหอมผักขะแยง มาเด้อกินนำกัน บ๊ายบาย